เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาคุณมาดูรถของผมนะคุณผู้ชมที่ผมส่งไปหาเพื่อนของผมอ่ะเป็นเวลาหลายเดือนมากๆเพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงโฉมทุกอย่างเลยเนื่องจากว่าของเดิมอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าสภาพหลายๆอย่างไม่ค่อยโอเคแล้วทั้งสีก็แบบมีปัญหาเป็นรอยมีรอยโดนเฉี่ยวที่มันบุบเล็กน้อยต่างๆเนี่ยคือให้เขาแก้ไขให้หมดนะครับผมซึ่งมันจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าลูกชายของผมที่ไม่เจอกันนานมากกว่าประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับต้องบอกก่อนว่ารูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ต่างๆเนี่ยผมฝากไว้ที่เพื่อนผมเลยนะ นะร้านเฟรมอู่ศรีสันทัดนะครับผมจัดการให้ผมทุกอย่างเลยครับผมอ่ะมาดูเลยครับนี่ อู่ศรีสันทัดนะครับนี่ ติดต่อได้เลยครับอันนี้คือบอกเลยของแท้นะครับอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับบอกเลยว่าของแท้เลยนะครับ คือรูปลักษณ์เนี่ยด้านหน้าเนี่ยเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราเปลี่ยนสีทั้งคันใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็พอเปลี่ยนสีปั๊บเนี่ยตัวสีขาวกับแม็กที่มันตัดกันเนี่ยทำให้ดูดีไซน์แบบดุขึ้นเยอะเลยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมเนี่ยตอนแรกกะว่าจะทำสีดำเดิมด้วยนะแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยเฟรมบอกว่าเปลี่ยนใหม่เลยเพื่อนเพราะว่าไหนๆจะทำบางทีเนี่ยสีขาวเวลามันเปื้อนเนี่ยมันดูไม่เปื้อนมากสีดำมันเปื้อนมากกว่าผมก็เลยโอเคจัดไปครับแล้วในส่วนต่างๆเนี่ยเขาดำเนินการแบบดีไซน์หมดเลยนะโดยงบประมาณที่แบบ ผมโอเคอ่ะผมไม่ได้คิดว่ามันจะแพงหรือว่าถูกอะไรต่างๆนะแต่ผมรู้สึกว่ามันลงตัวแล้วมันก็มีความสุขมากด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณได้ดูนะฮะว่า รูปภาพเก่าเนี่ยเป็นยังไงอีกทีนะเดี๋ยวลองดูนะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นดูด้านในก่อนเลยครับ อ่า คือด้านในเนี่ยเบาะต่างๆนี่คือทำใหม่หมดเลยนะ ผมทำใหม่หมดเลย ถ้ามองแบบนี้มันอาจจะแบบไม่ละเอียดใช่ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูฮะ อ่านี่คุณผู้ชมเป็นไง อย่างก็รถไฟ <laughs> อย่างกับรถไฟเลยนะครับผมแล้ว body ทุกอย่างแม้กระทั่งหลังคาเนี่ยก็ติดเป็นไฟนะฮะหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในได้นะครับเออ นี่เลย หลังคาก็ติดเป็นแบบไฟแบบ Sky Magic เลยนะครับผมแม้กระทั่งเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับให้มันมีความเป็น luxury มากยิ่งขึ้นนะแต่ว่า จะติหน่อยก็คือพวงมาลัยติตัวเองนี่แหละ ไม่ได้เปลี่ยน <laughs> ร้านไม่ได้บอกร้านให้เปลี่ยนให้ลืมเองนะแต่ว่าในส่วนต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขอบประตูต่างๆเนี่ยเขาเปลี่ยนให้หมดเลยแล้วดีไซน์ของเขาคือเสียงดังฟังชัดนะฮะแล้วผมไม่ได้เอาดังมากเพราะว่าเน้นฟังแบบเพราะๆในรถนะครับผมทุกอย่างก็เลยลงตัวประมาณนี้นะครับอ่ะก่อนที่จะเห็นคันนี้ไปดูสภาพคันเก่าก่อนนะครับ นะไปดูคันเก่าก่อนแล้วจะบอกว่าเปลี่ยนไปแบบค่อนข้างเยอะในงบประมาณที่ผมโอเคแล้วก็ลงตัวนะครับผม เดี๋ยววันหลังจะรีวิวให้ดูว่าตอนใช้งานจริงๆเป็นยังไงนะครับ